มาทุกคน มื้อนี้สิพามาเบิ่งไก่เนาะ อันนี้ก็คือไก่ที่หากะซื้อมาไปตลาดมา จะเป็นไก่ตีเนาะ คู่หนึ่ง อันนี้อันตัวดำๆ นี่คือไก่บ้านคู่หนึ่ง เป็นตัวผู้กับตัวเมียเนาะ แต่ละคู่กะว่าสิมาให้มาอยู่นำกันกับไก่ไข่ เบิ่งว่ามันสิอยู่นำกันได้บ่ เข้าไปแต่ละตัวก็งง แต่ละตัวก็คือตื่น งงแบบ รับน้องใหม่แบบบ่ต้อนรับเลย ก็คือแบบรับแบบงงๆ เนาะ แต่ละตัวก็เต้นเดาะเต้นดองเลยที่เอามาใหม่นะ เพราะว่ามันบ่เคยอยู่ที่กว้างแบบนี้เด้ ตอนที่บ่อนเขาเจ้าขายนะ แคบๆ แล้วก็หลายตัวอีก มาอยู่แบบนี้ก็กว้างแน่นอนนึง ก็เต้นเดาะเต้นดองนะ บางตัวก็ยังงงๆ อยู่เนาะ มันคือสิว่ากูอยู่ไสวะ